ตัวอย่างถัดมานะครับก็จะเป็นตัวอย่างที่เงื่อนไขขอบที่ด้านบนเนี่ยนะครับมันจะเป็นเงื่อนไขขอบนอยมันจะเห็นว่าผมจัดรูปให้สัมประสิทธิ์ที่มันอยู่ข้างหน้าไอตัว gradient ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นเลขหนึ่งนะครับก็คือผมไม่ว่าจะมีเลขอะไรมาเนี่ยผมย้ายไปหารให้หมดเลยจนกระทั่งตรงนี้มันเป็นเลขสามนึกออกไหมครับก็คือเราจะรักษาไอตัวเลขหนึ่งตรงนี้เอาไว้ เดี๋ยวตัวอย่างถัดไปที่เป็นเงื่อนไขขอบโรบินเนี่ยนะครับไอสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า gradient เนี่ยก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับมันจะไม่มันจะไม่เหมือนตอนเรียนที่บทที่แล้วบทที่แล้วเราจะให้สัมประสิทธิ์ที่เป็นเลขหนึ่งเนี่ยอยู่กับอยู่กับตัว t พูดง่ายอยู่กับอยู่กับค่าของฟังก์ชัน แต่บทนี้เนี่ย เนี่ยในโค้ดเนี่ยที่ผมทำไว้รองรับเนี่ยนะครับมันจะแก้แก้เงื่อนไขขอบด้านบนที่เป็น Dirichlet Neumann Robin ได้เนี่ยแต่ว่า format มันต้องเป็นแบบนี้นะครับก็คือสัมประสิทธิ์ที่อยู่กับ gradient เนี่ยต้องเป็นเลขหนึ่ง ตรงนี้ก็สมการก็เหมือนเดิมนะครับไอตัวเนี่ยวิธีการ set up อะไรเนี่ยแต่ว่ามันจะต้องมาจัดรูปตรงนี้นะครับอันนี้เราเขียนอธิบายไปก็เช่นเดิมครับก็คือระบบสมการที่คุณจะต้องทำเนี่ยมันจะใหญ่ๆแบบนี้แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะมีเปลี่ยนค่านิดนึงเนี่ยมันจะเป็นเลขเนี่ยเนี่ยลบ หนึ่งจุดห้า อะไรเนี่ยนะครับเมื่อกี้มันเป็นไซน์ค่าไซน์ค่าอะไรเลยก็ตรงนี้เกิดขึ้นจากการที่เราใช้สูตรอนุพันธ์แล้วก็ย้ายข้างจัดรูปอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ถ้าจะมาทำใน Excel ถ้าทำใน Excel ก็จะเห็นว่าด้านบนเนี่ยตรงนี้มันไม่ใช่สีเหลืองแล้วนะครับมันไม่ใช่สีเหลืองแล้วมันก็ต้องต้องคีย์สูตรเข้าไปอีกสูตรหนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยผมจะบอกนะครับว่าถ้าสูตรสูตรข้างในเนี่ยมันจะเป็นสูตรหนึ่งในสูตรสูตรข้างนอกก็จะเป็นเนี่ยสูตรที่ขอบก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งเห็นไหมครับอันนี้คุณก็ไปลองทำได้ มาดูที่โค้ดครับผมคีย์อะไรลงไปในโค้ดครับ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยบรรทัดที่สิบเจ็ดกับสิบแปดเนี่ยเห็นไหมครับบรรทัดที่สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยตอนนี้ ซี หนึ่ง เป็นศูนย์ ซี หนึ่ง เนี่ยคือตัวที่คูณอยู่กับค่า t นะครับซึ่งเมื่อกี้มันไม่มีในขณะที่ ซี สอง เนี่ยจะเป็นตัวที่คูณอยู่กับ gradient ซึ่งเป็นเลขหนึ่งเท่านั้นไม่พอครับ เท่านั้นไม่พอจะเห็นว่าเป็นไงครับค่า g ตอนนี้ค่า g เนี่ยมันจะใช้สำหรับเงื่อนไขขอบชนิดที่สองและที่สามนะครับก็คือนอยมันกับโรบินจะเห็นว่า gx ของผมนิยามเป็นอะไรครับ ศูนย์ x บวก ศูนย์ y บวกสามเห็นไหมครับบวกสามนะครับก็ต้องมาแก้เท่านี้นะครับคุณก็จะได้แล้วว่าเงื่อนไขขอบไอ้ที่ด้านบนเนี่ยนะครับเป็นเงื่อนไขขอบนอยมันก็คือ gradient เท่ากับสามนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมเท่ากับสามรันดูก่อนนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ข้างล่างเนี่ยก็คล้ายๆเดิมนะครับก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยเนี่ยอันนี้ผมใช้แบบ contour อยู่นะครับเนี่ยมี elapsed มีอะไรผมผมไม่ได้ปริ้นไม่ได้ปริ้นคำตอบให้นะครับไม่ได้ปริ้นคำตอบให้นะครับเพราะว่า เราต้องการให้ดูแค่ว่าเราเปลี่ยนอะไรเนี่ยแค่นี้ง่ายๆแค่นี้นะครับตรงนี้มันรองรับแล้วนะครับรองรับแล้วนะครับกดรันได้เลยครับ โอเค คุณก็จะเห็นว่า เอ๊ะ เอ่อ solution ที่ได้เนี่ยทำไมไอตัว contour เนี่ยมันคล้ายๆของเดิมนะครับ อันนี้เป็นเจตนารมณ์ผมเองนะครับ ที่ผมพยายามจะทำให้ contour เนี่ยมันใกล้เคียงกับของเดิมก็คือค่าค่าสูงสุดเนี่ยนะครับ มันอยู่ประมาณหนึ่งหน่อยๆนะครับผมผมจะทำให้มันเป็นเลขหนึ่งพอดีเนี่ย มันจะต้องใช้ สองจุดแปดห้า อะไรเงี้ยมันมันมันไม่พอดี เพราะนั้นผมก็เลยเปลี่ยนเงื่อนไขอ่ะผมใช้เป็น gradient เท่ากับสามใช่ไหมครับ มันก็จะได้อุณหภูมิสูงสุดประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง อะไรเงี้ยแถวๆเนี้ยนะ มันให้ contour ที่คล้ายๆของเดิมนะครับ คุณอาจจะสงสัยว่าทำทำไมทำไมผมต้องเป็นเลขสาม เจตนารมณ์ผมคือต้องการให้คุณได้ contour line คล้ายๆของเดิม ก็จะเป็นตัวบอกว่าอะไรครับ การกำหนดเงื่อนไขขอบแม้คุณจะกำหนดคนละชนิดกันเนี่ย มันก็จะได้ contour ที่ที่คล้ายๆกันนะออกมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันสะท้อนถึงอะไรครับ มันสะท้อนถึงตอนที่เวลาคุณไปไปให้ความร้อนกับระบบเนี่ย คุณสามารถเลือกวิธีที่จะให้ความร้อนมันได้มากกว่าหนึ่งแบบนะครับ แต่ว่ายังได้การกระจายอุณหภูมิที่คล้ายๆกันนะครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบเดียว ไอ้ตัวอย่างที่แล้วมัน fix อุณหภูมิ แต่เที่ยวนี้มันเหมือนกับอ่ะอย่างนั้น อย่างนั้นคุณก็ให้ความร้อนนะครับ หาฮีเตอร์มาให้ก็ได้ นึกออกไหมครับ มันมันทำได้มากกว่าหนึ่งวิธีที่จะให้ได้อุณหภูมิคล้ายๆกันนะครับ อันนี้อันนี้คือผมถึงทำให้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างถัดไปเลยนะครับ ตัวอย่างถัดมาก็เป็นเงื่อนไขขอบโรบินไม่เอกพันธ์นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็นไงครับ เงื่อนไขขอบโรบินไม่เอกพันธ์ก็จะมี ห้าที บวกกับ gradient ของ t เนี่ยนะครับ เท่ากับ แปด จะเห็นว่าสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้า gradient คือเลขหนึ่ง เห็นไหมครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรก็คือเลขหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้ผมต้องต้องจัดเป็น format นี้นะครับ ถึงจะไปใช้โค้ดที่ผมทำเอาไว้ได้ แล้วก็ไม่ต้องตกอกตกใจว่า เอ๊ะทำไมอาจารย์ใส่เลขตรงนี้เป็น ห้า ใส่เลขตรงนี้เป็น แปด ก็เหมือนเดิมครับ ผมต้องการทำให้ contour ที่มันออกมาเนี่ยมันคล้ายๆกับตัวอย่างก่อนหน้านี้ ตรงนี้เนี่ยผมผมมีวิธีหา solution แต่ผมไม่บอกคุณนะครับ เนี่ยมันก็จะมีเนี่ยว่าเนี่ยไปทำตามเนี้ยเนี่ยแล้วเดี๋ยวก็เอาไปพอตไอ้หนึ่งถึง infinity อะไรเนี่ยนะครับทำแล้วเดี๋ยวมันได้ออกมานะอ่ะทีนี้มาดูก็ขั้นตอนก็คล้ายๆเดิมนะครับ ก็คุณก็มาจัดสูตรอะไรเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับบทที่ แปด เลยเพียงแต่ว่ามันจะใช้กับจุดที่มันอยู่ในแนวดิ่งอ่ะนะครับ อันนี้คุณก็ไปไปไล่ดูแล้วกัน แล้วก็เป็นไงครับ สมการก็อลังการเช่นเดิมครับ สมการก็อลังการเช่นเดิมเนี่ยนะครับ ตรงนี้ ก็เห็นไหมครับ โอ้โห เป็นไงครับเนี่ยก็มีตัวเลขต้องปรับเปลี่ยนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอ่ะไม่เป็นไร ตรงนี้ไอ้ตัวสีแดงนี่คุณก็จะเห็นว่าข้างบนเดี๋ยวเราต้องต้องต้องพิมพ์สูตรพิเศษให้มันด้วยนะครับเนี่ยอ่ะดูในเนี้ยในใน Excel เนี่ยผมทำไว้ให้หมดแล้วนะครับ ผมทำไว้ให้หมดแล้วว่าใช้สูตรอะไรนะครับ ทีนี้มาดูในโค้ดครับ ผมทำอะไรไว้ในโค้ด จะเห็นว่าในโค้ดเนี่ยผมก็จะยุ่งกับบรรทัดที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด เห็นไหมครับ ตอนนี้สมการของคุณเนี่ยคุณจำได้ไหมครับ เมื่อกี้มันเป็นอะไรครับ ห้า คูณกับ t ใช่ไหมครับ เนี่ย ซี หนึ่ง ก็จะเป็น ห้า แล้วก็บวกกับ gradient gradient ก็สัมประสิทธิ์มันคือเลขหนึ่ง เห็นไหมครับ แล้วก็เท่ากับ แปด แปด อยู่ไหนครับ ตรงนี้ครับ ตัว g นี่ แปด เห็นไหมครับ ศูนย์ x บวก ศูนย์ y บวก แปด แล้วก็อ่ะผมรันได้เลยนะครับ เพราะข้างล่างก็ใช้ของเดิมนะครับ ข้างล่างก็ใช้ของเดิม คุณเห็นไหมครับว่าผมแก้แค่ สาม ที่นะครับ ก็คือบรรทัดที่ สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ ตรงบรรทัดที่เนี่ย ตรงเนี้ยพวกเงื่อนไขขอบเนี่ยชนิดที่ หนึ่ง สอง สามเนี่ยแถว ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง อ่ะรันดูนะ เป็นไงครับ ก็จะเห็นว่า contour เนี่ยมันก็จะออกมาหน้าตาคล้ายๆเดิมเลยเห็นไหมครับ ก็คืออุณหภูมิสูงสุดประมาณหนึ่งกับหนึ่งนิดๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าผมใช้ตัวเลขที่มันเป็นจำนวนเต็ม ห้า t บวก gradient อะไรเงี้ยเท่ากับ แปด มันก็เลยออกมา มันอาจจะไม่เป๊ะแต่ แต่ก็เป็นเป็นตัวย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าเงื่อนไขขอบต่างกันเนี่ยมันสามารถที่ให้ contour ที่หน้าตาคล้ายๆกันได้ ถ้าผมไปลองใช้ตัวเลขที่มันเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไปตามตำแหน่งอะไรเนี่ยจะเอาให้เหมือนเดะก็ทำได้ แต่ว่าต่อให้ผมทำอย่างนั้น ถึงเวลาคุณทำจริงอ่ะทำของจริง ๆ มันก็ทำไม่ได้อยู่ดีนะครับ มันก็จะมีความไม่ไม่เขาเรียกอะไรความไม่สมบูรณ์อ่ะ imperfection อ่ะมันมีอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเงื่อนไขทาง math คุณบอกโอ้ยรักษาอุณหภูมิให้เป็นให้เป็นค่าไซน์แบบเมื่อกี้นะครับ ก็บอกโอเคในทาง math อ่ะทำได้ ตอนแก้สมการทำได้ แต่ของจริงทำไงครับ ของจริงมันมันไม่อยู่อย่างนั้นให้คุณหรอกนะครับ หรือว่าคุณจะไปให้ความร้อนอะไรเงี้ย มันก็อาจจะไม่สม่ำเสมอก็ได้นะครับ ของจริงอ่ะนะครับ มันอาจจะไม่สม่ำเสมอ คุณคุณมี numer เนี่ยอ่ะถ้ามันไม่สม่ำเสมอ คุณก็คีย์เลขให้มันไม่สม่ำเสมอก็ได้ไม่มีปัญหาครับ ก็ให้มันเปลี่ยนแปลงไปตามตำแหน่งก็ทำได้นะครับ ก็จะเห็นว่าเออ มันรองรับสถานการณ์จริงได้ มันมีความยืดหยุ่นได้ เงื่อนไขขอบจะใส่อะไรแปลกๆก็ใส่ได้นะครับ ในขณะที่ถ้าคุณทำ math เนี่ย โอ้โห มันคุณเห็นสมการเมื่อเมื่อสักครู่นี้แวบๆเนี่ยมันมันต้องไป integrate ต้องไปอะไรมันมันจะวุ่นวายนะครับ แต่ว่าพอมี numer เนี่ย งานพวกนี้มันก็ง่ายขึ้น แล้วคุณสามารถดีไซน์ได้นะครับ คุณสามารถที่จะดัดแปลงเงื่อนไขขอบเป็นแบบนั้นแบบนี้ เพื่อให้ได้อุณหภูมิที่ต้องการก็ทำได้นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ใช่สิ่งที่คุณทำในระดับนี้ มันเป็นลักษณะของการดีไซน์นะครับ ซึ่งก็ต้องมีประสบการณ์นิดนึงนะครับ ถึงจะทำได้ แต่นี่ผมผมบอกคุณไว้ว่ามันทำได้ โอเคนะครับ ตรงนี้คุณก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเงื่อนไขขอบด้านบนเนี่ยที่เป็นแบบ Dirichlet Neumann Robin เนี่ยโค้ดผมรองรับได้ ก็อย่างที่ผมเล่าไว้นะครับ ว่าผมทำโค้ดที่มันรองรับได้สัก สามสี่ แบบจาก แปดสิบเอ็ด แบบนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าไอ้ขอบด้านซ้ายขอบด้านขวาขอบด้านล่างก็เปลี่ยนได้ แต่ว่าโค้ดเนี่ยผมยังไม่ได้ทำไว้ ซี หนึ่ง ซี สอง เนี่ยมันจะต้องมีสำหรับ สี่ ด้านเลยนึกออกไหมครับ ตอนนี้ผมมีแค่ด้านบนด้านเดียวนะครับ และไอ้ define เนี่ย f เนี่ยมันจะต้องเป็น f ใช้เหนือใต้ออกตกก็ได้ F อย่างเงี้ยผมต้องเป็น เอฟ เอ็น ใช่ไหมครับ เอฟ เอ็น F ทางทิศเหนืออะไรเงี้ย G ก็ต้องเป็น G ทางทิศเหนือนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันมันจะต้องเขียนต่ออีกนะครับ เพื่อให้รองรับทุกด้านนะที่เป็นที่เป็นไม่เอกพันธ์พร้อมกันนะต้องรองรับได้ แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำให้มัน general ขนาดนั้นนะครับ อันนี้มัน general แค่แค่ในกรณีที่ขอบด้านบนเนี่ยมันเปลี่ยนได้ก็พอแล้วครับ แค่นี้ก็เห็นแล้วครับว่ามันมันต้องเขียนนู่นนี่นั่นเพิ่มเข้ามาเยอะเลยโอเคนะครับ ตรงนี้สำหรับสมการเชิงวงรีผมผมคงพอแค่นี้แล้วนะครับ เดี๋ยวดูสมการเชิงพาราโบลาต่อนะครับ